สวัสดีค่ะเด็กๆ Good morning student ค่ะ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับคุณครูนะคะ Teacher May เองจ้า วันนี้เมื่อพบกับคุณครู เราก็จะมาเรียนวิชา ภาษาอังกฤษนั่นเองค่ะ วิชาภาษาอังกฤษนะคะ วันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องตัวอักษรตัว M นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าตัวอักษรตัว M ของเรามีหน้าตาอย่างไรนะคะ ตัวนี้นะคะที่เด็กๆได้เห็นอยู่นะคะ ตัวนี้ก็คือตัวอักษรตัว M เด็กๆออกเสียงอีกครั้งนะคะ M ค่ะ ตัวนี้นะคะ ถ้าเราออกเสียงเป็นโฟนิกนะคะ เด็กๆให้ออกเสียงว่า M M M อีกครั้งนะคะ M M นี่ก็คือตัว M นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นการเรียนรู้นะคะ ตัวอักษรตัว M พิมพ์เล็กนะคะ แล้วก็ M พิมพ์ใหญ่ค่ะ เริ่มจากตัว M พิมพ์ใหญ่กันก่อนเลยนะคะ ฝั่งนี้นะคะ ตัวนี้ก็คือตัว M พิมพ์ใหญ่ อันนี้ให้เด็กๆออกเสียงอีกครั้งนะคะ เพื่อทบทวนนะ M พิมพ์ใหญ่ค่ะ อีกครั้งค่ะ ตัว M พิมพ์ใหญ่ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นในด้านนี้นะคะ ตัวนี้ก็คือหน้าตาของเจ้าตัว M พิมพ์เล็กค่ะ อีกครั้งนะคะ M พิมพ์เล็กค่ะ เด็กๆจะเห็นนะคะว่าตัว M ทั้งพิมพ์ใหญ่และก็พิมพ์เล็กนะคะ จะเขียนคล้ายๆกัน แต่ว่าจะมีตัวด้านหน้าที่ไม่เหมือนกันนะคะ แล้วก็ขนาดตัวไม่เหมือนกัน อย่างเช่นตัว M พิมพ์ใหญ่เราจะเขียนคล้ายๆภูเขาอันใหญ่2ลูกใช่ไหมคะ แบบนี้นะ แต่ว่าตัว M พิมพ์เล็กนะคะ ให้เด็กๆเขียนนะคะ เป็นมีหัวก่อน แล้วก็ค่อยโค้งเป็นภูเขาลูกเล็ก2ลูกแบบนี้ค่ะ ตัวนี้ก็คือตัว M พิมพ์เล็กนะคะ ถ้าเด็กๆยังไม่เข้าใจ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเขียนตัว M พิมพ์ใหญ่ และก็ตัว M พิมพ์เล็กกันค่ะ และการเขียนตามรอยประตัวอักษรตัว M นะคะ เราก็จะแบ่งได้ทั้งการเขียนตามตัว M พิมพ์ใหญ่นะคะ แล้วก็การเขียนตามตัว M พิมพ์เล็กค่ะ เริ่มจากตัว M พิมพ์ใหญ่ก่อนนะคะ เด็กๆ วิธีการเขียนเด็กๆสามารถดูตามได้เลยนะคะ ตัว M พิมพ์ใหญ่ให้เด็กๆลากเส้นขึ้นด้านบนนะคะ และลากเส้นเฉียงลงตรงกลาง และลากเส้นจากเฉียงตรงกลางนะคะ ขึ้นไปด้านบน และลากเส้นตรงลงมาด้านล่างค่ะ แบบนี้นะคะ เราก็จะได้เป็นตัว M พิมพ์ใหญ่ค่ะ อีกครั้งนะคะ ลากเส้นขึ้นด้านบน และลากเส้นลงมาตรงกลางค่ะ ลากเส้นเฉียงตรงกลางขึ้นไปด้านบน และลากเส้นจากด้านบนลงด้านล่างค่ะ เราก็จะได้เป็นตัว M พิมพ์ใหญ่ค่ะ ต่อไปนะคะ ฝั่งนี้นะคะก็คือตัว M พิมพ์เล็กนะคะที่เด็กๆเห็นนะคะ วิธีการเขียนตามรอยปะก็คือให้ลากเส้นตรงลงมาค่ะ ด้านล่างนะคะ และลากเส้นนะคะ โค้งนะคะ โค้งขึ้นและลากลงตรงกลางค่ะ และทำแบบเดิมอีกครั้งค่ะ เราก็จะได้เป็นตัว M พิมพ์เล็กค่ะ เดี๋ยวเด็กๆมาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วิธีการเขียนตัว M พิมพ์เล็กนะคะ ลากเส้นตรงลงมาค่ะ ลากเส้นโค้งและลงตรงกลางค่ะ และทำเหมือนเดิมอีกครั้งค่ะ ลากเส้นโค้งเหมือนเดิมนะคะ เราก็จะได้เป็นตัว M พิมพ์เล็กค่ะ จากที่เราเรียนรู้หน้าตาของเจ้าตัว M กันมาแล้วนะคะ ว่ามีทั้งพิมพ์เล็กแล้วก็พิมพ์ใหญ่นะคะ แล้วก็วิธีการเขียนตามรอยปะที่แตกต่างกันนะคะ เราก็มาดูคำศัพท์จากตัวอักษรตัว M กันเลยค่ะ เริ่มจากคำแรกนะคะ เด็กๆสามารถสะกดตามได้เลย M O O N moon อีกครั้งนะคะ M O O N moon แปลว่า พระจันทร์ค่ะ คำต่อไปนะคะ M I L K milk อีกครั้งนะคะ M I L K milk แปลว่า นมนั่นเองค่ะ คำศัพท์คำต่อไปนะคะ M A N G O mango อีกครั้งนะคะ M A N G O mango แปลว่า มะม่วงค่ะ คำต่อไปค่ะเด็กๆ M O T H E R mother อีกครั้งนะคะ M O T H E R mother แปลว่า คุณแม่นั่นเองค่ะ และคำสุดท้ายในวันนี้นะคะ ก็คือคำว่า M O N K E Y monkey อีกครั้งนะคะ M O N K E Y monkey แปลว่า เจ้าลิงเจ๊กเจี๊ยกนั่นเองค่ะ โอเค วันนี้นะคะเราก็ได้เรียนรู้คำศัพท์มากมายนะคะ จากตัวอักษรตัว M และยังได้เรียนรู้ลักษณะหน้าตาของเจ้าตัว M ว่ามีลักษณะหน้าตาเป็นอย่างไร ทั้งพิมพ์ใหญ่และก็พิมพ์เล็กนะคะ แล้วก็การเขียนตามรอยประนะคะ เด็กๆ เด็กๆก็อย่าลืมหมั่นทบทวนคำศัพท์ แล้วก็ฝึกการเขียนเพื่อพัฒนากล้ามเนื้อมือของนักเรียนนะคะ วันนี้นะคะหลังจากที่เราได้เรียนคำศัพท์มาแล้ว เราก็จะมีแบบฝึกหัดมาให้เด็กๆนะคะ ได้ลองฝึกพัฒนากล้ามเนื้อมือของเราด้วยค่ะ แบบฝึกหัดของเราในวันนี้นะคะ จะอยู่ในหนังสือคัดอังกฤษนะคะกับ Big and Bold เล่มที่1นะคะ หรือว่าเล่มสีแดงในด้านนี้เองค่ะ เล่มนี้นะคะ ถ้านักเรียนเปิดไปด้านในนะคะ แบบฝึกหัดของเราจะอยู่ในหน้าที่ 16 ค่ะ จะเป็นการเขียนนะคะ ตามรอยประตัวอักษรตัว M พิมพ์ใหญ่แล้วก็ตัว M พิมพ์เล็กนะคะ เด็กๆก็อย่าลืมฝึกทบทวนนะคะ แล้วก็สามารถพูดคุยคำศัพท์โต้ตอบกับผู้ปกครองเพื่อทบทวนก็ได้ค่ะ วันนี้คุณครูเมย์ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะเด็กๆ Goodbye see you next time ค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ